นี่ตัวนั้นศูนย์
อืม เดี๋ยวรอพี่ดำแป๊บนึงนะพี่พี่พี่ตี หมวกแก๊ปวินเทจไม่มีค่ะเกาหลีเขาจะรวมกันค่ะพี่เขาจะเขียนว่า summer cap ค่ะ เป็นเป็นหมวกแก๊ป แต่ว่าไม่ได้ระบุว่าเป็นวินเทจ summer cap ค่ะ รวมรวมกันค่ะพี่ หน้าหน่อยพี่ดำ มาดูเสื้อยืดกันมา
ลายน้องหมี
ลายหมี
เออไรหมีพี่ดำหน้าหน่อยดิ
หน้าหน้า
หน้านี้
อะไร
ตรงโน้น
นี่
พร้อมนะ เริ่ม
ลุย
ก้อนนี้ส่งฟรีนะคะใครจะรับรอเรือหนึ่งหกศูนย์จ้ะ
เดี๋ยวนะ มันต้องมันต้องใส่ ลายวินเทจนะ
<laughs> ไม่ซักอีกอะ
นี่
ไม่ซักอีกอะ <laughs> ไม่ซักอีกอะ
เปิดปุ๊บใส่เลย
เออทรงมกอีกอะ นี่น่ารักอะ
ไม่พูดเหรอ
ทรงมกอีกอะ
เปิดปุ๊บใส่เลยว่ะ
เฮ้ย
ลายมันจะเข้า
เฮ้ยนี่ก็แบรนด์ดังนี่ก็แบรนด์ดัง
โอ้ยลายสวยว่ะพี่ดำ เรื่องเรืองแสงด้วยกันคือน่ากลัว
อืม
เนี่ย
โอ
อันนี้จะหน้าบ้านหรือหน้าอะไรล่ะ
้ เอ้
อันนี้ของในกระสอบหรือของที่สั่งซื้อ
ย ไม่อันนั้นพี่ดำซื้อมา
จะสั่งซื้อมา
เออนี่ดู
โอ้ยสวย
เอาละ
อันนี้ก็สวยว่ะ
ใครจะรับก้อนนี้รอเรือหนึ่งหกศูนย์นะคะ เขามีโพลีปนนะ ว้าย เขามีโพลีปนนะเธอ เนี่ยมีงานกีฬาปนเนี่ยลูกค้ามีกีฬาปนนะ
เดี๋ยวทำไปทำมาลูกค้าบอกขอตัวที่พี่เขาใส่ได้ไหม
ตีน มีกีฬาปนนะคะ
เนี่ยเนี่ย
เนี่ยใครที่ชอบแบบว่าอยากได้แบบงานกีฬาปนนะคะเนี่ยอันเนี้ย
มันแยกได้เลย
เออเขาจะมีปนนะ
เพราะว่าถ้าเสื้อกีฬาเนี่ยแพง
แพงมาก พี่ดียกเลยจ้ะ
กีฬาแพงแล้วตัวนี้แพง
นี่ สวยสวยสวย เอออย่างเงี้ยล่ะ
เอามาไว้ ไลฟ์สด
นี่
สองหัวไปเลย
นี่
เพราะว่าได้ออกงานออกแบรนด์มี
เป็นบี
ร้าน
กีฬาก็มี ผ้าโพลี่นะ
มีมีมี
คืออาจจะปนมากปนน้อยแล้วแต่กระสอบนะพี่นะอาจจะตอบไม่ได้นะว่าเฮ้ยเขาแบบมีปนมากปนน้อยหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ แต่คือยังไงแล้วงานงานเกาหลีเนี่ยเขาจะมีโพลีปนอยู่แล้วค่ะเพราะว่าอะไรผู้ชายเกาหลีชอบใส่ เสื้อผ้าโพลีบางๆ
จำนวนนี้ไม่ต้องพูด
ห้าร้อยตัวบวกค่ะ
แบบนี้เลย
อืมหลักสิบอ่ะ
ฮะ ไหนอยู่ข้างหน้าพี่โก้เดินเข้าไปแล้วน่ะ
อันไหน
พี่ทำไมอยู่นะ นี่
เจอยัง
ก้อนใหม่พิมพ์ได้เลยนะคะ เอช ห้าศูนย์ ค่ะ เอช ห้าศูนย์
นี่นี่ไปดังด้วยตัวนี้ดูไป ไปดังไปดัง
นี่สัดส่วนงานโพลีแล้วแต่กระสอบนะพี่ บางกระสอบก็มีน้อยมากบางกระสอบก็สักสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยนะคะแล้วแต่กระสอบแต่กระสอบเกาหลีส่วนใหญ่เขาก็มีโพลีปนเกือบ จะทุกรหัสจะมีแค่ Jabez กับ พี เค ที่เป็น cotton ล้วนไม่มีโพลีปน
National Geographic
เออ ไง
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
นี่ Mountain Mountain เธอ Mountain
อันนี้ถ่ายรูป จึ๊บจึ๊บ
นี่เธอดูดิ
จึ๊บจึ๊บ
สวยเลยนี่ นี่ Discovery นะจ๊ะ Discovery นะ
เอา
ผ้าโพลี สีพื้นๆก็ American Eagle นะ ใครชอบ พิมพ์ได้เลยค่ะก้อนรีวิวส่งฟรีแล้วก็ก้อนใหม่ เอช
สุเปรน
ห้าศูนย์ เฮ้ยดูดิโพลีสวยอ่ะ summer นี้เหมาะมากเลยพี่บ้านเราตอนเนี้ย ทำหาเสื้อยืดผ้ากีฬากันเยอะแบบ
บูเออยู่
เขาคือใคร เอ้ย มาพร้อมกันเลยเหรอ พื้นๆก็สวยนะตา ไงล่ะ ต้องรีบเปิดก่อนต้องรีบเปิดก่อนต้องรีบเปิดก่อน นี่อ่ะดูดิงานกีฬาสวยมากเลยอ่ะ เป็นลายแบบ
ท็อปเทน
ลายเมลเทนอ่ะพี่ นี่ เสื้อกีฬา แบรนด์เกาหลีนะ แบรนด์น้องเก่านะแบรนด์น้องเก่านะ นี่ดูลายแล้วก่อนไผ่โบฮู้เนี่ย อืม
นี่ลายสวย
อุ้ย
หน้าหลัง
ตัวนี้อันนี้อ่ะพี่ดำ
ไอผี
เออ จำยกเลย
นี่ผีผีแต่ผีไม่มา มาแต่สกรีน
<laughs> เมกันคลาสสิกค่ะ เสื้อเมลเทน ผ้าโพลีบางๆ นี่ผ้าโพลีนะ ลีคูเปอร์ ผ้าเปล่าโอ้ มันเยอะอยู่นะเธอว่าไปเนี่ยดู
พื้นดำ
เออเนี่ย เนี่ยดูเดี๋ยว จริงๆแล้วทรงแบบนี้ผู้หญิงใส่ก็ได้นะเพราะอย่างเหมือนตัวปูเองเนี่ยปูก็ชอบใส่เสื้อผู้ชายนะตัวใหญ่ๆนะ มันใส่สบายดีพี่ เปิดเปิดสองรอบได้แล้วถ้าเป็น
นี่อะไรนะยี่ห้ออะไรนะ
มาดิเปล่า
ไม่ใช่ แบรนด์สเวตเตอร์
อ๋อแมนเชสเตอร์หุ้ยตกกระจาย ตกกระจาย นี่ยูตัวใหญ่กระเป๋าหน้าผู้ชาย แฟนเซเตอร์ ว้ กาฮาร์ดอ่ะโอ้
นี่ ประมูลอยู่ที่ประมาณสามร้อยประมูล
เริ่มใช่ไหม
ใช่
ใส่ไม่ยั้ง เอากาฮาร์ดแล้วเราต้องต่อด้วย Dickies จ้าเออ นี่
ดิก
Dickies แล้วต่อด้วยอาดิดาสไปเลยเป็นไงล่ะ เมื่อกี้ไปไหนละพี่ฮาร์ด
อยู่นี่
เออ นี่ ตัวใหญ่ๆไปเลยอยู่ผู้ชายจ้า
เดินนั้น
เอ๊ ใครจะรับก้อนนี้พิมพ์ได้เลย
ตอนใหม่ก็มีพร้อมส่งเด้อ
ส่งฟรีนี่ยูสวยมากเลยนะผู้ชายนะ ก้อนใหม่ก็มีพร้อมส่งนะคะ ผ้าสะอาดนะ เขาอาจจะมีโพลีติดแต่ว่าใครที่แบบว่าเอ้ยชอบงานโพลีผสมอันเนี้ยได้นะ สิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้นะพี่
ผ้าดำ นิวบาลานซ์
ใครที่แบบว่าชอบงานกีฬาปนอะไรเงี้ย นี่เรียงกันมาเลยเนี่ย
ใหม่
เนี่ย คือบางตัวที่เป็นโพลีอ่ะเขาก็เป็นแบรนด์กีฬานะเว้ย
ตัด
แบรนด์กีฬา พวกแบบแบรนด์ดังที่แบบว่า บ้านเราเล่นอ่ะ ง่ายๆเลย เฮ้ยสวยอ่ะพี่ดำ งานปักด้วยอ่ะ
น้องหมา
อืม มีสีขาวผ้าโพลีนะ หมาหมาหมา ชมพูหวานจ้ะ ลายอะไรวะ
นะสกินสวย
นี่ผ้าบางๆอย่างเงี้ยเหมือนคล้ายๆผ้าห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยนะ
อีวิสุ
โอ้ย เป็นแขนยาวติดนะแต่ว่าให้อภัยนี่เยวก็มาเป็นไงล่ะฮู้
แต่เป็นแบรนด์
โอ้ ฮู้นั่นเมื่อกี้ไม่ไม่นี่นี่นี่เอาคู่กัน อ่ะอันนั้นหมาอันนี้ก็หมาเอ๊เออ โอ้โห
เยี่ยว
เลิศเลิศเลิศ พื้นพื้นนะได้ตัวใหญ่นะคะ
เจ้าวงเจ้าวง
โอ้ยเดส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 นี่ เนี่ยดูนะว่าจะข้ามจะผ่านไปนะ มันก็เอ้ยต้องยกแหละ ลูกค้าเห็นแหละ
เคสวิต
อืม อืม
ดัดดัด
เยอะนะพี่ห้าร้อยอ่ะ
ห้าร้อยตัว
คอนเวอร์เน็ตค่ะ
ห้าร้อยกว่าเลย
อืม เดี๋ยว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 อันนี้ที่ว่าอันนี้ที่ว่าโทรอันนี้อันเนี้ย อะไรนะ เห็นลูกค้าขายตอนนั้นเขาบอกว่าทำราคาได้ นี่ผ้าโพลี ด้านหลังอ่ะพี่ได้ดูยัง
ดูแล้ว
นี่แบรนด์สเวตเตอร์มาอีกแล้ว อุ้ย
วันแนทสี่
เออมาอีกแล้วอ่ะ นี่นี่ก็มาอีกแล้วเป็นไงล่ะโอ้โห เนี่ย นี่ก็มาอีกแล้ว เนี่ย คือเราเปิดสเวตเตอร์จนเราจำได้แล้วไง <laughs> เราเปิดสเวตเตอร์จนเราจำได้แล้วอ่ะ นี่ดูกีฬาดีอย่างสวยอ่ะ โอ้ นี่อะไรเนี่ย ตัวนี้งาน ยู เอส นะ
พูม่า
พื้นๆแต่ว่าเขาเป็นแบบงาน ยู เอส นะ อืม ตัวใหญ่อยู่พี่ นี่อะไรอ่ะ
มีหมวกแก๊ปวินเทจไหมครับ
อ๋อตอบไปละ โอ้ นี่น้องหมีนะตีนตีนตีน โอ้ยลูกค้าไปแยกได้เลยนะ
ทัมมี่
เออ นี่โอ้ แวน สะบัดจนเจ็บแขนแล้วเนี่ย ใครชอบก้อนใหม่นะคะ เอช สี่ห้า จ้ะ เอช สี่ห้า สัดส่วนผ้าโพลีสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมอ่ะ มันก็ตอบไม่ได้อะนะพี่บางกระสอบมันก็ไม่เยอะอ่ะบางกระสอบมันก็ มันก็เยอะมันก็แล้วแต่กระสอบนะคะพี่ คือคนเกาหลีเขาชอบใส่ผ้าโพลีไง มันจะมีโรงงานแค่ สองโรงงานอ่ะที่แบบว่า
คนขี่ม้า
แยกผ้าโพลีให้อ่ะ แล้วพอเวลา มันมานะมันมาน้อยมากเลยพี่ ตู้หนึ่งประมาณแบบสองลูกสามลูกอ่ะมาไม่เยอะ โพลี่เขาก็เป็นแบรนด์กีฬานะ เยอะนะพี่ตีเนาะ เยอะมาก
เดินนั้น
นี่ พี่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 นี่เจออยู่วันนั้นที่มาเปิดหน้าร้านอ่ะ
พื้นพื้น
แกบอกว่าทำราคาได้นะ วันนั้นแกเจออะไรนะ ซาโตชิมะ
National Geographic
เออ แกบอกแกขายไปแล้วด้วยตัวนั้นนะ เลิศอ่ะ คือกระสอบเกาหลีเนี่ยเวลาเราเปิดเนี่ยนะคะเราอย่าไปคาดหวังเรื่องแบรนด์อะไรมันมากพี่ เพราะว่าแบรนด์เนี่ยเขาก็จะมีทั้งแบรนด์ดังที่เรารู้จักแล้วก็แบรนด์เกาหลี ที่บางทีเราอาจจะไม่รู้จักแต่ว่าคนที่เขาขายเนี่ย หรือคนที่เขาเล่นเนี่ยเขาอาจจะรู้แล้วเขาก็เอาไปแยกทำราคาได้ แต่ถ้าพี่อยากจะเน้นแบบว่าเฮ้ยต้องการแบรนด์แบบล้วนๆแบรนด์ทุกตัวไนกี้อาดิดาสฟิลล่าพูม่าอะไรพวกนี้ที่มันเป็นแบรนด์แบบเหมือนบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นปูแนะนำพี่ต้องซื้อเป็นกระสอบแบรนด์ล้วน นะคะ แบรนด์ล้วนซึ่งถามว่าราคาแพงไหมแพงค่ะเพราะกระสอบแบรนด์ล้วนเขาจะนับเป็นจำนวนตัวอย่างเช่นสองร้อยตัวหนึ่งร้อยห้าสิบตัวเขาจะนับแบบนั้นเลยนะคะซึ่งจะแตกต่างจากอันนี้ที่ชั่งมาเป็นกิโลได้จำนวนเยอะ จำนวนจะได้เยอะ ห้าร้อยตัว บวก ใช่ ห้าร้อยบวกอย่างเงี้ย ลูกค้าที่ขาย งานเกาหลีอะค่ะคือส่วนใหญ่เขาก็ชอบตรงที่ว่ามันออกจำนวนนะมันออกจำนวนเยอะ แล้วก็
บูเออยู่
แบรนด์ก็ถือว่าเป็นแบบ เหมือนติดมาให้เราลุ้นอะประมาณนั้นนะคะคนที่ขายเกาหลีคือหลักๆแล้วชอบเรื่องแบรนด์ ไม่ใช่ชอบเรื่องจำนวนค่ะ ชอบเรื่องจำนวน มันได้จำนวนเยอะต้นทุนราคาถูก แบรนด์เนี่ยก็คือมีติดให้เราได้ลุ้นนะคะมีติดให้เราได้ลุ้น บางทีลูกค้าหลายท่านเปิดกระสอบเกาหลีแล้วอยากได้แบรนด์ผู้จะแนะนำเลยว่าพี่ต้องไปซื้อกระสอบแบรนด์ล้วนเพราะว่าถ้าพี่จะมาหาแบบแบรนด์เยอะๆในกระสอบเกาหลีมันมันเป็นไปยากพี่ เป็นไปยาก มันมีนั่นแหละแต่ว่า มันจะมาหาเยอะๆแบบ ทุกตัวอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้ อันนี้ตกเฉลี่ย
หมี
อันนี้ตกเฉลี่ยตัวหนึ่งแค่สิบกว่าบาทอย่างเงี้ย สิบกว่าบาทกับถ้าเราไปเปิดกระสอบแบรนด์ล้วนตกตัวหนึ่งสองสามร้อยอย่างเงี้ย แตกต่างกันแล้วพี่ พี่ทำอ่านให้หน่อย
ยืดเกาหลีชายล้วนเข้าประมาณช่วงไหนครับ
ยืดอะไรอะพี่อันนี้ที่เปิดอยู่เสื้อยืด เสื้อยืดแขนสั้น เกาหลีผู้ชาย ที่เปิดอยู่เนี่ยไลวอล์ก
สวยกึบเลยตัวนี้
โอ้โห ไม่ได้ดูเลย
ยืนอย่างเท่
สุดๆรอเรือหนึ่งหกศูนย์จ้าก้อนนี้ Dickies มี Carhartt มี แบรนด์สเวตเตอร์มีเยอะ แบรนด์ผีอะไรต่างๆมา Lightwork ก็มาจ้ะโอ้โห
ยืนอย่างจ้าบ
นี่ดูดิ เท่มาก รอเรือหนึ่งหกศูนย์ค่ะ ที่เปิดอยู่อันนี้คือเสื้อยืดแขนสั้นผู้ชายเกาหลีนะคะพี่ที่เปิดอยู่อันนี้นะ สวยมาก สวัสดีค่ะ อ่ะยืดสีขาวยืดสีขาวยังค่ะให้แต่เสื้อ ปีเตอร์โชคุณพิมพ์ภาษาอังกฤษก็ได้นะ Write English เรามีคนอ่านภาษาอังกฤษออกค่ะ เออ เอ้าล่ะค่ะ อุ้ยสวยอ่ะ โคตรเท่เลยอ่ะ รอเรือหนึ่งหกศูนย์ด้าก้อนนี้ สุดสุด อุ้ยแม่เท่มากอ่ะขอใส่เป็นบุญตัวเองหน่อยได้ไหมอ่ะ ขอใส่เป็นบุญตัวเองหน่อยได้ไหมอ่ะ นี่ป้ายเต็มเลยอ่ะ
เอาตัวนี้ก่อน
ใครเป็นเจ้าของก้อนนี้หนูขอใส่เป็นบุญตัวเองหน่อยนะ
ยืนอย่างจ้าบเลย
โอ้ แม่สวยมากอ่ะ รอเรือหนึ่งหกศูนย์เร็ว ก้อนนี้ส่งฟรี เท่อะ นี่ราคาน่าจะแพงกว่ากาฮาร์ดตัวนั้นนะ
เฮ้ย
แพงกว่านะ
ไลเบิร์ก
เมาเทนจ้ะ ก็เยอะจัดอ่ะนี่ดูดิ อีน่ารัก นี่ลายอะไรวะ ส่งฟรีด้วยอ่ะก้อนนี้โอ้แชมเปี้ยนจ้ะ ทำไมได้ดูไง สวยมากเลยเป็นบุญแล้ววันนี้
ไลเบิร์ก
หวยไม่ถูกไม่เป็นไร กินข้าวลงแล้ววันนี้ ขอบคุณค่ะ เนี่ยผ้าผ้าโพลีพี่ว่ามันสวยมากนะ
อืม โจ๊กเกอร์
เนี่ยดูดิดูผ้าโพลีดิ สวยนะ ยังไม่จบนะเนี่ยเรายังไม่จบนะยูนะคะ เมื่อกี้หยิบมาพี่ไม่ได้ดูจริงๆนะเว้ย
เห็นว่าสวยแต่ไม่รู้เป็นเลย
เออซาเปานะ ไม่ไม่ได้ดูจริงๆเมื่อกี้ โอ้โห นิวบาลานซ์ยังสวยเลย อืม ลายทหาร กระเป๋าหน้าโอ้ย เยอะจัด On the beach
เซล่า
จำนวนเราจะไม่ได้นับนะคะตีว่าประมาณห้าร้อยตัวนะ อันนี้ด้านหลังนะ เมื่อกี้เมื่อกี้พี่ตีเจออะไรนะอิวสุใช่ไหม
อีวิสุ
โอ้ย แบนเยอะแบนเยอะ
มีมี
อันนี้มันล่วงมาพี่ดำ อืม ก้อนใหม่ เอช ห้าสิบ ค่ะพี่ พิมพ์ได้เลย ใครจะรับก้อนใหม่พี่พิมพ์ได้เลย เสื้อยืดสีขาวมันจะมีแค่ประมาณสองหรือสามโรงงานพี่มันก็เลยมาน้อย มี Jabez มี แอล วี แล้วก็ มีอะไรอีกวะอีกอันหนึ่ง เอส ที มั้ย สีขาว ประมาณนี้พี่ที่เหลือที่เหลือ เขาไม่เขาไม่แยกพี่ถ้าเป็นโรงงานอื่นเขาไม่แยกเขาใส่รวมกันใน รหัสนี้ เขาจะไม่แยกแบบเป็นขาวอีกกระสอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย มันเวลามามันก็เลยน้อยไง
เดนน็อต
นี่ก็แชมเปี้ยนนะ
โอ้ได้สองตัวเลยสองสีเลย
โอ้ยเท่ว่ะ
เมื่อกี้เป็นสีขาวกับสีดำสีขาวกับสีเขียวเมื่อกี้
เหรอ
อืมสองตัวเลย
นี่ แบรนด์ดีแบรนด์ดีลูกค้า
มาเวล
คือส่วนใหญ่แล้วยืดเกาหลีเขาจะโพลีเกือบทุกรหัส เกือบทุกรหัส มีแค่ไม่กี่รหัสที่เป็น cotton ล้วน แล้วเวลามามันก็มาน้อยมากค่ะพี่น้อยมากจริง เฮ้ย อีกตัวนึงอ่ะ
ผีมาแล้ว
อีกตัวนึง นี่
รอบนี้ผีมา
เออ ได้ยัง เยอะแล้วนะ เอาปิดท้ายไปพี่ตี
นี่
ผ่านผ่านไปบ้าง
มีหมีตัว
เยอะจัด อ้าวพี่ปิดท้ายตัวนี้ อืม โอเคค่ะศูนย์ห้าศูนย์ happy